คุณคิดว่าสงครามที่เลวร้ายที่สุดคือการสู้รบในสนามรบเหรอครับ คิดใหม่ได้เลย เพราะวินาทีนี้สงครามที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในความมืดและความหนาวเย็นของยุโรป มันไม่ใช่เสียงปืน แต่เป็นเสียงของวาล์วท่อก๊าซที่ถูกปิดตายตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่การตัดก๊าซชั่วคราว แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์จากวลาดิเมียร์ปูติน ที่กำลังจะลบเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมของยุโรปมานานหลาย ทศวรรษให้หายไปจากแผนที่โลก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่วิกฤตพลังงาน แต่มันคือการรื้อถอนระเบียบโลกเก่า และจุดเริ่มต้นของความโกลาหลครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครเคยคาดคิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมการตัดสินใจครั้งนี้ถึงน่ากลัวกว่าการยิงขีปนาวุธ และมันจะลากโลกทั้งใบให้ดิ่งลงเหวไปกับยุโรปได้อย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบ และถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่เข้มข้นแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมการปิดท่อก๊าซครั้งนี้ถึงเป็นหายนะ เราต้องย้อนกลับไปดูอดีตที่เคยหอมหวานระหว่างรัสเซียกับยุโรป โดยเฉพาะกับเยอรมนี มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของทวีป แนวคิดเรื่องท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่วางแผนกันมานานหลายสิบปี มันคือสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางเศรษฐกิจหลังยุคสงครามเย็น ยุโรปต้องการพลังงานราคาถูกเพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรอุตสาหกรรม ส่วนรัสเซียก็ต้องการเงินสดมหาศาลเพื่อค้ำจุนประเทศ Nord Stream หนึ่ง เปิดใช้งานในปี สองพันสิบเอ็ด และมันกลายเป็นเส้นเลือดหลักจริงๆ ก๊าซราคาถูกจากรัสเซียไหลบ่าเข้าสู่เยอรมนี และกระจายไปทั่วยุโรป มันทำให้สินค้า Made in Germany สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ โรงงานเคมีภัณฑ์ โรงงานผลิตรถยนต์ ทุกอย่างเดินเครื่องได้ เพราะพลังงานจากศัตรูเก่าในสงครามเย็น มันเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันอย่างแยกไม่ออก ยุโรปเสพติดก๊าซรัสเซียเหมือนเป็นยาเสพติด โดยไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่ง ผู้ที่ส่งยาให้พวกเขาจะใช้มันเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุด ความสำเร็จของท่อแรกนำไปสู่โครงการที่ทะเยอทะยานยิ่งกว่า นั่นคือ Nord Stream สอง ท่อเส้นที่สองที่จะเพิ่มปริมาณก๊าซเป็นสองเท่า แต่ครั้งนี้เสียงคัดค้านดังขึ้นจากหลายทิศทาง สหรัฐอเมริกา เตือนแล้วเตือนอีกว่านี่ไม่ใช่โครงการทางเศรษฐกิจ แต่มันคือเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ของปูตินนะ การสร้างท่อนี้จะทำให้รัสเซียสามารถบายพาสหรือข้ามยูเครนไปได้อย่างสมบูรณ์ หมายความว่ารัสเซียสามารถตัดก๊าซที่ส่งผ่านยูเครนได้ทุกเมื่อ โดยไม่กระทบกับลูกค้าหลักในเยอรมนี มันคือการดึงฟันของยูเครนออกไปทีละซี่ โปแลนด์และกลุ่มประเทศบอลติกก็ตะโกนจนเสียงแหบแห้งว่าเยอรมนีกำลังทำข้อตกลงกับปีศาจจอ พวกเขารู้ดีว่าการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียมากเกินไป คือการยื่นคอให้เชื้อดอ แต่เยอรมนีในยุคของอังเกลา แมร์เคิล ยังคงเดินหน้าต่อ โดยเชื่อว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจจะสามารถควบคุมความทะเยอทะยานของปูตินได้ มันเป็นความผิดพลาดในการคำนวณครั้งประวัติศาสตร์ ที่ยุโรปกำลังจะต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง และวันนั้นก็มาถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เมื่อรัสเซียบุกยูเครนเต็มรูปแบบ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โครงการ Nord Stream สอง ที่สร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่เปิดใช้งาน ถูกระงับทันที โดยเยอรมนี มันคือการแสดงจุดยืนครั้งแรก แต่ปูตินเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์นี้มานานแล้ว ในขณะที่ยุโรปและอเมริกาเริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั้งการอายัดทรัพย์สิน ตัดธนาคารรัสเซียออกจากระบบ สวิฟต์ และอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาเชื่อว่านี่จะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียพังพินาศในไม่กี่สัปดาห์ แต่พวกเขาลืมไปว่าตัวเองก็มีจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดซ่อนอยู่ นั่นคือการเสพติดพลังงานจากศัตรูที่พวกเขากำลังคว่ำบาตรนั่นเอง ปูตินไม่ได้ตอบโต้ด้วยขีปนาวุธในทันที แต่เขาเริ่มบีบคอของยุโรปอย่างช้าๆ ด้วยอาวุธที่มองไม่เห็น ก๊าซธรรมชาติ เกมเอาคืนของปูตินเริ่มต้นอย่างแยบยลอ เขาไม่ได้ตัดก๊าซทันที แต่เริ่มจากการลดปริมาณการส่งผ่านท่อ Nord Stream หนึ่ง ลงเรื่อยๆ โดยอ้างปัญหาทางเทคนิค ข้ออ้างที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องกังหัน หรือเทอร์ไบน์ที่ผลิตโดยบริษัทซีเมนส์ของเยอรมนี ซึ่งถูกส่งไปซ่อมที่แคนาดา แต่ติดมาตรการคว่ำบาตรทำให้ส่งกลับมาไม่ได้ แก๊สพรอมประกาศลดการส่งก๊าซลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดมันคือการเชือดนิ่มๆ ที่สร้างความปั่นป่วนไปทั่วตลาดยุโรป ราคาพลังงานพุ่งกระฉูดในแต่ละวันที่แก๊สพรอมประกาศลดปริมาณก๊าซ เยอรมนีและแคนาดาพยายามแก้เกมด้วยการส่งมอบกังหันเจ้า ปัญหากลับคืน แต่เมื่อกังหันมาถึงแก๊สพรอมก็อ้างปัญหาใหม่ๆไม่รู้จบ ทั้งเอกสารไม่ถูกต้อง หรือพบรอยรั่วของน้ำมัน มันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ปัญหาทางเทคนิคอีกต่อไป แต่มันคือการใช้พลังงานเป็นอาวุธสงครามอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่ทั้งทวีปยุโรปกำลังกลั้นหายใจ เตรียมรับมือกับฤดูหนาวที่เยือกเย็นซึ่งกำลังคืบคลานเข้ามา ท่ามกลางวิกฤตพลังงานที่รัสเซียใช้เป็นอาวุธบีบคั้นอย่างหนักหน่วง จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งนี้ไปตลอดกาลก็เกิดขึ้นครับ ปลายเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง ใต้ผืนน้ำที่สงบนิ่งและเยือกเย็นของทะเลบอลติก เกิดการสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่นานนัก ผิวน้ำเหนือแนวท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม หนึ่ง และ สอง ก็ปรากฏฟองก๊าซขนาดมหึมาผุดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ฟองก๊าซที่เดือดพล่านจนผิวน้ำกลายเป็นสีขาวโพลน ครอบคลุมพื้นที่กว้างขนาดเทียบเท่าสนามฟุตบอล ท่อส่งก๊าซที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจยุโรปมานานหลายปี ได้เกิดระเบิดขึ้นพร้อมกันถึง สาม จุดในเวลาไล่เลี่ยกัน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนครับ สถานีวัดแรงสั่นสะเทือนในสวีเดนและเดนมาร์กตรวจจับแรงระเบิดที่เทียบเท่ากับแผ่นดินไหว ขนาด สองจุดสาม ริกเตอร์ได้ มันต้องใช้วัตถุระเบิดที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงมหาศาล และเป็นปฏิบัติการที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญระดับหน่วยรบพิเศษ เพื่อที่จะเจาะทำลายท่อเหล็กกล้าที่หุ้มด้วยคอนกรีตหนาเตอะ ซึ่งวางอยู่ลึกลงไปใต้ทะเลกว่า แปดสิบ เมตรต่อ นี่คือการก่อวินาศกรรมที่วางแผนมาอย่างดีเยี่ยม ชัดเจนที่สุด คำถามเดียวที่ดังก้องไปทั่วโลกก็คือ ใคร ใคร คือผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปยุคใหม่ ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไป สงครามข้อมูลข่าวสารก็ระเบิดขึ้นตามมา ชาติตะวันตกส่วนใหญ่ นำโดยสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร รีบชี้นิ้วไปที่มอสโกทันที พวกเขากล่าวหาว่านี่คือการกระทำของรัสเซียเอง เป็นการเผาสะพานของปูตินนอ เพื่อส่งสัญญาณข่มขู่ยุโรปว่าพวกเขาสามารถโจมตีโครงสร้างพื้นฐานใต้ทะเลที่ไหนก็ได้ และเพื่อทำลายความหวังลมๆแล้งๆของชาติยุโรปบางชาติ ที่ยังแอบหวังว่าจะได้กลับมาซื้อก๊าซราคาถูกจากรัสเซียอีกครั้ง เป็นการตัดสัมพันธ์แบบถาวร สร้างความโกลาหลให้ถึงขีดสุด แต่แน่นอนว่ารัสเซียปฏิเสธเสียงแข็ง แล้วก็ชี้เป้ากลับไปที่คู่กรณีตัวฉกาจอย่างสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรนาโต้ทันที ฝั่งรัสเซียขุดเอาคลิปคำพูดของประธานาธิบดีโจ ไบเดน ที่เคยลั่นวาจาไว้ตั้งแต่ก่อนสงคราม จะเกิดว่าถ้าหากรัสเซียเคลื่อนทัพบุกยูเครน เราจะทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Nord Stream สอง อีกต่อไปเราจะยุติมัน คำพูดนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่รัสเซียใช้กล่าวหาว่าวอชิงตันนั่นแหละคือผู้ลงมือเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงของรัสเซียและผูกยุโรปให้ต้องพึ่งพาก๊าซ แอล เอ็น จี ราคาแพงจากอเมริกาแต่เพียงผู้เดียว เวลาผ่านไป หลายประเทศทั้งเยอรมนี สวีเดน เดนมาร์ก ต่างก็เปิดการสืบสวนของตัวเอง แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นทางการออกมา ไม่มีใครถูกจับกุม ปริศนายังคงเป็นปริศนาที่ดำมืดอยู่ใต้ทะเลบอลติกอ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ปริศนาและชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใดก็คือผลลัพธ์ของมันครับ ท่อส่งก๊าซมูลค่าหลายหมื่นล้านยูโร ที่เคยเปรียบเสมือนสายสะดือพลังงานที่เชื่อมรัสเซียกับเยอรมนีเอาไว้ บัดนี้ได้กลายเป็นเพียงซากเหล็กที่พังยับเยิน เป็นอนุสรณ์สถานใต้น้ำที่เสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ง่ายๆ การระเบิดครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำลายท่อส่งก๊าซแต่มันได้ทำลายความสัมพันธ์และความไว้วางใจที่เคยมีมาจนหมดสิ้นไปพร้อมๆกัน หลังจากการระเบิด หลายคนในยุโรปยังคงแอบมีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ลึกๆ เป็นความหวังลมๆแล้งๆที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังหวัง พวกเขาคิดว่าท่อที่จมอยู่ใต้ทะเลบอลติกนั้นเป็นแค่บาดแผลที่รอการเยียวยา บางที แค่บางทีนะ ถ้าสงครามจบลง เราอาจจะกลับไปซ่อมมันได้ มันอาจจะยาก อาจจะแพง แต่ความเป็นไปได้นั้นยังคงอยู่ แต่แล้วรัสเซียก็หยิบค้อนขึ้นมาตอกฝาโลงสุดท้าย ปิดตายความหวังนั้นอย่างเป็นทางการและเยือกเย็นที่สุด แก๊สพรอม รัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซีย เริ่มดำเนินสิ่งที่พวกเขาเรียกว่ามาตรการอนุรักษ์กับสถานีอัดฉีดก๊าซพอร์โทวายาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น เป็นเสมือนหัวใจที่เคยสูบฉีดก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีมมายังยุโรป คำว่าอนุรักษ์ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เหมือนการเอาผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์เก็บไว้กันฝุ่น แต่ในความเป็นจริงมันคือรหัสลับของการรื้อถอนถาวร มันคือการผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะสำคัญออกจากร่างกายที่ไม่มีวันจะฟื้นขึ้นมาได้อีก ภาพที่เกิดขึ้นคือวิศวกรจำนวนมาก เดินเครื่องมือเข้าไปยังสถานีที่เคยคึกคักและส่งเสียงดังกระหึ่มตลอดเวลา พวกเขาเริ่มถอดชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด กังหันก๊าซซีเมนต์อันล้ำค่า อุปกรณ์ควบคุมที่ซับซ้อน ทุกอย่างที่ทำให้ Nord Stream เป็น Nord Stream ถูกถอดออกมาทีละชิ้นๆอย่างเป็นระบบ ชิ้นส่วนเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำไปเก็บในโกดังเพื่อรอวันกลับมาใช้นะครับ ไม่เลย มันถูกส่งตรงไปยังโครงการใหม่ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของก๊าซทั้งหมดไปยังตลาดใหม่ทางตะวันออก ไปยังจีนและประเทศอื่นๆ ที่รออ้าแขนรับปอ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด และเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความจริงอันโหดร้าย มันไม่ใช่แค่การปิดวาล์วชั่วคราวที่เราเห็นกันบ่อยๆ เวลาซ่อมบำรุง นี่มันคือการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่เลือดเย็น คือการจงใจลบ Nord Stream ออกจากแผนที่พลังงานโลกอย่างถาวร เหมือนกับการฉีกหน้ากระดาษสำคัญออกจากหนังสือประวัติศาสตร์ แล้วเผามันทิ้งไม่ให้เหลือร่องรอย วลาดิเมียร์ ปูตินกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนและดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ไปยังยุโรป สัญญาณที่ไม่ได้ถูกส่งผ่านคำพูดทางการทูต แต่ผ่านการกระทำที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ สัญญาณที่บอกว่าเกมนี้จบแล้ว ไม่มีการย้อนกลับ ไม่มีการคืนดี สะพานถูกเผาไปแล้ว พวกเธอต้องหาทางเอาตัวรอดกันเอง นับจากนี้มันคือการหย่าขาดที่ไม่ใช่แค่การเซ็นใบหย่า แต่มันคือการที่ฝ่ายหนึ่งทุบบ้านที่เคยสร้างมาด้วยกันทิ้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีวันหวนกลับไปอยู่ด้วยกันได้อีก เป็นการปิดฉากความสัมพันธ์ทางพลังงานที่เคยแนบแน่นมานานหลายสิบปี อย่างสมบูรณ์แบบและโหดร้ายที่สุด ผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากการตัดสินใจครั้งนี้คือเยอรมนี อย่างไม่ต้องสงสัย โมเดลเศรษฐกิจทั้งหมดของเยอรมนีตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งอยู่บนฐานของพลังงานราคาถูกจากรัสเซีย เมื่อฐานนี้ถูกทำลาย ทุกอย่างก็เริ่มพังทลายลงมา บริษัทเคมีภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง บี เอ เอส เอฟ ประกาศลดการผลิตครั้งใหญ่ และปลดพนักงานหลายพันคน เพราะต้นทุนพลังงานสูงจนไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป โรงงานผลิตเหล็ก โรงงานแก้ว โรงงานปุ๋ย ทยอยปิดตัวลงหรือย้ายฐานการผลิตไปยังสหรัฐอเมริกาที่ยังมีก๊าซราคาถูก นี่คือปรากฏการณ์ deindustrialization หรือการลดทอนความเป็นชาติอุตสาหกรรม ที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศที่เคยเป็นโรงงานของยุโรป รัฐบาลเยอรมนีทุ่มเงินหลายแสนล้านยูโร เพื่ออุดหนุนราคาพลังงาน แต่ก็เป็นเพียงการซื้อเวลาเท่านั้น มันเหมือนกับการใช้พลาสเตอร์ปิดแผลเลือดไหลไม่หยุด วิกฤตไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่เยอรมนี มันลุกลามไปทั่วยุโรปเหมือนไฟลามทุ่ง อิตาลีซึ่งพึ่งพาก๊าซรัสเซียอย่างหนักก็เผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ต่างกัน ฝรั่งเศสแม้จะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จำนวนมาก แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาการซ่อมบำรุงที่ล่าช้า ทำให้ต้องนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านในราคาที่แพงมหาศาล สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปี ประชาชนต้องเลือกระหว่างการกิน หรือการเปิดฮีเตอร์ในฤดูหนาว สิ่งที่น่ากลัวคือผลกระทบแบบโดมิโน เมื่ออุตสาหกรรมในเยอรมนีซึ่งเป็นซัพพลายเออร์หลักของทั้งทวีปล้มลง มันก็ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผลิตไม่ได้ในเยอรมนีก็ทำให้โรงงานประกอบรถยนต์ในสเปนต้องหยุดชะงัก นี่คือความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกัน เมื่อหัวใจหลักหยุดเต้น อวัยวะอื่นๆก็เริ่มล้มเหลวตามไป เมื่อประตูจากรัสเซียปิดตาย ยุโรปก็ต้องหันไปหาทางเลือกอื่นอย่างสิ้นหวัง ความหวังใหม่นั้นมาในรูปของก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี ที่ขนส่งทางเรือมาจากสหรัฐอเมริกาและกาตาร์ ยุโรปทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างท่าเรือรับ แอล เอ็น จี แห่งใหม่ภายในเวลาไม่ถึงปี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง แต่ความหวังนี้ก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย แอล เอ็น จี มีราคาแพงกว่าก๊าซทางท่อจากรัสเซียหลายเท่าตัว เพราะมีต้นทุนค่าขนส่งและกระบวนการทำให้เป็นของเหลวและกลับเป็นก๊าซอีกครั้ง การแย่งกันซื้อ แอล เอ็น จี ในตลาดโลกทำให้ราคายิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก และส่งผลกระทบต่อประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียอย่างปากีสถานหรือบังกลาเทศ ที่ไม่สามารถสู้ราคาได้ และต้องเผชิญกับปัญหาไฟดับเป็นวงกว้าง ยุโรปอาจจะรอดจากความหนาวเหน็บได้ด้วย แอล เอ็น จี แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันทางอุตสาหกรรมไปอย่างถาวร ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของปูติน มันเป็นเพียงการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตร หรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่านั้น นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่านี่คือแผนการระยะยาว ที่จะทำลายความเป็นปึกแผ่นของสหภาพยุโรปและนาโต้จากภายใน ปูตินรู้ดีว่าจุดอ่อนที่สุดของยุโรปคือเศรษฐกิจ เมื่อประชาชนต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น ความไม่พอใจต่อรัฐบาลก็จะเพิ่มขึ้น การสนับสนุนยูเครนก็จะลดน้อยลง ความขัดแย้งภายในสหภาพยุโรปก็จะปะทุขึ้นระหว่างประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักกับประเทศที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่า การทำลายอุตสาหกรรมของเยอรมนีก็คือการตัดกำลังของเสาหลักที่ค้ำจุนสหภาพยุโรปอยู่ นี่ไม่ใช่แค่สงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนในยูเครน แต่มันคือสงครามเพื่อจัดระเบียบโลกใหม่ทั้งหมด โดยมีเป้าหมายเพื่อลดทอนอำนาจของสหรัฐและตะวันตก และสร้างโลกหลายขั้วอำนาจขึ้นมาแทน ในขณะที่ยุโรปกำลังดับมืด รัสเซียก็ไม่ได้นั่งรอเฉยๆ พวกเขาหันหน้าไปทางตะวันออกอย่างเต็มตัว ตลาดพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตก็คือประเทศจีน การก่อสร้างท่อส่งก๊าซ Power of Siberia ไปยังจีนได้ดำเนินการมาหลายปีแล้ว และตอนนี้มันกำลังจะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นไปอีก ด้วยโครงการ Power of Siberia สอง ที่จะเชื่อมแหล่งก๊าซที่เคยส่งให้ยุโรปไปยังตลาดจีนโดยตรง นอกจากจีนแล้ว รัสเซียยังมองหาลูกค้ารายใหม่อย่างอินเดียและประเทศอื่นๆในเอเชีย แม้ว่าราคาที่ขายให้จีนอาจจะไม่ดีเท่าที่เคยขายให้ยุโรป แต่สำหรับรัสเซียแล้วนี่คือการเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ พวกเขากำลังสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจและพลังงานที่แข็งแกร่งกับจีน เพื่อคานอำนาจกับกลุ่มตะวันตก มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่ารัสเซียไม่จำเป็นต้องงอยุโรปอีกต่อไป พวกเขามีอนาคตใหม่รออยู่ที่อีกฟากของโลก แล้วยุโรปจะเดินไปทางไหนต่อ ตอนนี้พวกเขายืนอยู่บนทางสองแพร่ง ทางหนึ่งคือการหันกลับไปหาพลังงานฟอสซิลที่สกปรกอย่างถ่านหิน เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งหลายประเทศก็เริ่มทำแล้ว แต่นั่นก็หมายถึงการทำลายเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศที่ตั้งไว้ ส่วนอีกทางหนึ่งคือการเร่งเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดให้เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ทั้งพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และไฮโดรเจนสีเขียว นี่คือทางออกที่ยั่งยืนในระยะยาว แต่มันต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลและใช้เวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ยุโรปอาจจะไม่มีในตอนนี้ วิกฤตครั้งนี้ได้เผยให้เห็นความจริงที่เจ็บปวดว่าการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดไม่ใช่เรื่องง่าย และการพึ่งพาพลังงานจากชาติที่ไม่เป็นมิตร ก็คือการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ อนาคตของยุโรปขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ย คือบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ มันคือบทเรียนว่าความมั่นคงทางพลังงาน คือความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง การทำธุรกิจกับประเทศที่ไม่ได้มีค่านิยมเดียวกันมีความเสี่ยงเสมอ และความเสี่ยงนั้นสามารถกลายเป็นหายนะได้ในชั่วข้ามคืน ยุโรปกำลังเผชิญกับฤดูหนาวที่ยาวนานกว่าแค่สภาพอากาศ มันคือฤดูหนาวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของทวีปไปตลอดกาล การรื้อท่อก๊าซของปูตินไม่ใช่แค่การตัดพลังงาน แต่มันคือการตัดอนาคต ตัดความหวัง และทำลายความเชื่อมั่นที่เคยมีมาทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่โหดร้ายและไม่แน่นอน ซึ่งผลกระทบของมันจะสะเทือนไปทั่วทั้งโลก คุณล่ะครับ คิดว่ายุโรปจะสามารถฟื้นตัวจากวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่ หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยอย่างถาวร ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้ครับ